ที่เพื่อนเห็นก็คือถ่านนะครับ ขนาด 3.7 โวลต์นะครับ เป็นถ่านที่ ใช้แล้วนะครับ ถอดออกมาจากอุปกรณ์ต่างๆที่ช่างเอกซ่อม วันนี้นะครับ ก็เพื่อนก็กดติดตามช่องไว้ครับ วันนี้ที่ช่างเอกซ่อมไปก็มีเรื่องของ ปัตเตอร์เลียนนะฮะอันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เรื่องของปัตเตอร์เลียนนะครับ แล้วก็เรื่องของ มีไม้ตียุงนะครับ แล้วก็มี หูฟังบลูทูธนะครับที่ซ่อมไปนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับที่ซ่อมไป สำหรับ หลังจาก เคสนี้นะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปนี้ไปก็จะเป็นงานซ่อมเกี่ยวกับลำโพงนะ เพื่อนฝากกดติดตามไว้นะใครของใครมีนะครับ ลำโพง JBL นะครับ อันนี้คือทำแบบไปแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้โมออกมาให้มันใช้แบต 18650 นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ การซ่อมนะครับ มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับ แบตสกูตเตอร์ครับ แบตรถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ แอมป์สูงๆนะครับ 200 กว่าแอมป์นะครับ ก็จะมีอะไรอีกล่ะ เผื่อเพื่อนมีนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อน ก็อ๋อมีเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จโทรศัพท์ อันนี้คือหลังจากที่คลิปนี้ไปนะครับ ที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือจะทำ ก่อนที่เราจะทิ้งถ่านนะครับ ทุกครั้งที่ช่างเอกนะครับ ก่อนที่จะทิ้งถ่านนะครับ ช่างเอกก็จะมักจะทำแบบนี้นะเผื่อมีประโยชน์สำหรับ FC ที่ ติดตามช่องของช่างเอกนะครับ เพราะว่าถ่านพวกนี้คือเป็นถ่านที่ เสียแล้วนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวมาวัดดูเสียแล้วจริงไหมนะครับ 3.7 โวลต์นะตั้งไว้ที่ DC 20 โวลต์นะเพื่อนครับ มาดูนะ จริงๆถ่านพวกนี้ มันก็คือถ่านเสียแล้วนะที่ช่างเอก ปลดประจำการไม่ใช่ว่าปลดประจำการคือถอดจากอุปกรณ์ที่มัน เสียนะครับโอ้โหมันไม่มีไฟสักโวลต์เลยไหม นี่ครับ จะสังเกตว่าไม่มีไฟสักโวลต์เลย นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับแต่ก่อนที่จะทิ้งนั่นเพื่อนครับ อันนี้คือวัดทุกก้อนก่อนนะเพราะช่างเอกก็ยังไม่ได้วัดนะ เอาก้อนนี้โอ้โหนะ ลองดูว่าช่างเอกจะรื้อฟื้นเขากลับมาได้ไหมนะครับให้เพื่อนติดตามนะครับว่าช่างเอกมีวิธีแบบไหนนะในการ กระตุ้นและให้แบตมันกลับมาใช้งานได้นะครับ โอ้ไม่มีไฟสักอันเลยนะครับ อ้าว กรณีแบบนี้นะ ปกติก็ไม่ค่อย บอกใครนะ แต่สำหรับ การกระตุ้นแบบนี้ของช่างเอกนี่ทำมาตั้งแต่ สมัย ซ่อมโทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อ หลายสิบปีที่แล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่รุ่นถอด แบตได้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวหนีบ ที่ก้อนแบตนะถ้าเกิดเป็นช่างทั่วไปก็จะหนีบที่ก้อนแบตใช่ไหมเวลามันชาร์จไม่เข้านะ แต่สำหรับช่างเอกนะจะใช้เป็นอย่างนี้นะครับ อะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ แต่ที่ช่างเอกใช้ก็คือจะเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ นี่ครับ จะใช้เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับนี่คืออะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ เป็นงานของพี่จีนเรานะครับ 2 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์ หรือ 1 แอมป์ก็ได้ครับ แต่เป็น 12 โวลต์นะครับ วัดดูสิ มีไฟอยู่ไหม ก่อนที่จะทิ้งนะช่างเอกก็จะทำแบบนี้ตลอดเลย วัดดู มีไฟนะ12 โวลต์ เพะนะครับ ทีนี้ ใครของใครที่มันมีแบบนี้อยู่ก็ ไม่มีตัวหนีบแบบช่างเอกแบบนี้นะ ก็ให้เอาสายขั้วหนึ่งอะทิ่มเข้าไปตรงจุดนี้นะออกมาให้มันเป็นสาย2สายก็ได้นะเอาสายไฟธรรมดานะปอกอีกขั้วหนึ่งก็เอาหนังยางรัดก็ได้ครับ ฝั่งนี้ให้เป็นขั้วลบฝั่งนี้เป็นขั้วบวกออกมา2สายแบบนี้นะให้มันเป็น2สายแบบนี้นะ เข้าใจนะครับ แต่ของช่างเอกก็จะมีแบบนี้นะครับของช่างเอกนะเป็นตรงนี้ช่างเอกก็จะเสียบแบบนี้ออกมามันก็จะได้เป็น แดง บวกดำลบนะครับวัดดูว่าจริงไหมนะครับเพื่อนครับแดงบวกดำลบนะเพื่อนดูนะ นี่ครับแดงบวกดำลบ แล้วจะพามา ทำอะไรเล่นๆกันนะเพื่อนครับนี่ครับเห็นไหม ก่อนที่จะทิ้งทำลายนั้นเพื่อนครับกรณีที่มันใช้ไม่ได้จริงๆก็ต้องทิ้งทำลายนะเพื่อนครับแบบนี้นะ มาดู ทุกตัวในนี้คือถ่านที่มันเสียอยู่แล้วนะครับ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่แล้วสำหรับเคสของวันนี้นะ เราจะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ15400ก็เป็น 3.7 โวลต์เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ กระตุ้นเลย นะครับ เอา12โวลต์นี่เรากระตุ้นแต่ให้ทำแบบนี้นะนะครับทำแบบนี้นะ เอาขั้วลบเนี่ยใส่ตรงจุดนี้นะ ใส่ตรงจุดนี้นะครับ ขั้วบวกตรงจุดนี้นะครับ ให้เร็วนะนะครับอย่าจี้นานนะครับให้เร็วนะครับนี่ครับให้เร็วแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนมาดูนะ จากที่ไม่มีไฟนะ ว่ามันจะรื้อฟื้นมาได้ไหมนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการคืนชีพแบบ ใช้แรงดันไฟสูงกระตุ้นเข้าไปเลยนะครับเพื่อนครับ แต่อย่ากระตุ้นจี้ ทีเดียวนะมันจะขาดนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ 2.63 เอาแค่นี้พอนะครับแล้วเราก็จะไปใช้ที่ชาร์จที่มันเป็นที่ชาร์จปกตินะครับ ก็จิ้มไว้นิดนึงนะเพื่อนนะครับถ้าเกิดตัวไหนมันสมมติว่าอย่าง 2.6 เงี้ยเห็นไหมมันคงที่อยู่แล้วเห็นไหม แสดงว่าเซลล์แบตมันแห้งเฉยๆครับเขาเรียกว่าแบตมันแห้งนะแบตมันด้านนะครับ นี่ครับมันยังไม่เสียนะครับแบตมันด้านนะ ไม่ได้ใช้ไฟนานไม่ได้กระตุ้นนะครับเอาไปชาร์จธรรมดามันก็ อาจจะไม่เข้านะครับใช้แรงดันไฟธรรมดาอาจจะไม่เข้าต้องใช้ไฟเยอะๆในการกระตุ้นเห็นไหม จี้ไปนิดนึงว่าเม็ดเขาจะลดค่าไหมนะครับถ้าเกิดเขาลดค่าเร็วก็แสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะแสดงว่าก่อนเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับ 100% นะครับการันตีโดยช่างเอกนะครับเอามาดูตัวนี้นะครับ กระตุ้นไปเหมือนเดิมครับ แล้วจะบอกว่าเผื่อมันบางก้อนแล้วมันมีสาเหตุแบบนี้แล้วก็ทิ้งได้เลยนะถึงจะกระตุ้นได้ก็ทิ้งได้นะครับ ถ้าเกิดมันเจอนะครับนะครับนี่ครับก็ทำแบบนี้นะอย่าจี้นานนะนี่ครับสมัยก่อนช่างเอกซ่อมนะตั้งแต่พวกโทรศัพท์ อะไร3310นะสมัยก่อนที่มันถอดแบตได้นะ ช่างเอกก็ใช้สูตรนี้ครับแต่ไม่เคยบอกใครนะแม้แต่เพื่อนช่าง ก็ไม่เคยบอกครับเพื่อนช่างก็จะงงกันนะบางที นะเพื่อนช่างคนอื่นก็อาจจะมีเครื่องอะไรหมุนอะไรเยอะแยะนะครับหรือว่าเป็นใช้เป็นแบบตัวหนีบอะไรเงี้ยของช่างเอกก็จะเป็นใช้สูตรอย่างนี้นะครับ สูตรแบบนี้ในการกระตุ้นแป๊บเดียวนะครับ พอเราบางทีลูกค้ามาเยอะเงี้ยเรา กระตุ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสียบเข้าไปชาร์จได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นกล้อง ดิจิตอลนะสมัยก่อนครับเอามาดูครับ ขั้วลบนะครับขั้วบวก จิ้มไปนะครับ เห็นไหม ขึ้นอยู่เนี่ย กรณีแบบนี้เลยแหมตรงเลยตรงเลยนะ เพื่อนเห็นไหมครับว่า มันถอยหลัง เห็นไหม ถึงจะกระตุ้นขึ้นเอาไปชาร์จไฟได้ 4.2 โวลต์เต็มจริงครับแต่ว่าเซลล์แบตเขามันไม่เก็บไฟแล้วนะครับกรณีคือเสื่อมค่าจริงๆนะ ไม่สามารถใช้งานได้ถึงชาร์จเต็ม มันก็จะ หมดนะครับยังไม่ทันใช้หมดพูดง่ายๆนะ เพราะว่าบางท่าน กระตุ้นก็จริงนะครับแต่ว่า กระตุ้นแล้วไม่ได้ดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับจะสังเกตว่าแบตตัวนี้ถอยนะครับอันนี้คือใช้งานไม่ได้นะครับช่างเอกก็จะทิ้งไว้ ฝั่งนี้เอามาดูเจ้าตัวนี้ดิโอ้โหเนี่ยเจ้าตัวนี้นะเป็นแบตแท้ด้วยนะครับตัวนี้ครับอันนี้เป็นงานก๊อปนะไม่เหมือนกันมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้งานก๊อปนะเนี่ยนี่งานแท้นะครับคือน้ำหนักนี่แตกต่างกันเลยตัวนี้น่าจะประมาณ3ก้อนนะถึงจะเท่าตัวนี้ นี่ครับก็อย่างนี้เอาก็กระตุ้นเหมือนกันครับ กระตุ้นไปเหมือนกัน ตัวนี้ออกมาจากแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ นะครับออกมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับ เนี่ยลูกค้าทำหล่นนมหล่นน้ำอะไรเนี่ยโอ้โหไฟแลบอะไรไหม ได้เห็นไฟแลบไหม เห็นไหมไฟแลบนะครับ ก็จิ้มไปแบบนี้นะครับ ไฟ12 โวลต์นะเพื่อนครับอย่าจิ้มนานนะครับเอามาดูกันตรงนี้นะครับ มาดูการบวกด้านนี้นะครับ ปั๊บ โอ้โหนะ ปื๊ดเดียวนะ 4.19 เลยนะแล้วก็นิ่งด้วยนะครับเพื่อนให้มานิ่งเลย ไม่มีถอยนะครับ ก็ต้องจิ้มไว้ สักพักหรือไม่ อย่างช่างเอกนะครับก็เวลาช่างเอกกระตุ้นเสร็จชาร์จอะไรเต็มเสร็จช่างเอกก็จะพักไว้นะครับ พอช่างเอกก็ใช้ตัว LiitoKala นะครับ แล้วก็เขียนค่าแอมป์ค่าอะไรไว้นะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้สัก1คืนก็ได้ครับ เราก็กลับลงมาดูว่าเขา ค่าเขาลดไหมค่าเขายังปกติไหมแรงดันเขายังปกติหรือเปล่านะครับก็วัดดูเนี้ยปกตินะครับเครื่องนี้ถือว่าดีเลยนะแต่รู้สึกเห็นไหม ตะกอนอะไรก็ขึ้นมาเพียบเลยถือว่าดีแล้วช่างเอกจะไล่ไปนะครับเนี่ยไล่ทำไปทุกตัวเลยนะ มาดูว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรนะเดี๋ยวช่างเอกก็จะ เอาไปวัด เอาไปชาร์จแล้วก็มาวัดค่าให้ดูครับแต่ละตัวแต่ละตัวว่าเป็นยังไงนะครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะ ช่างเอกก็ แยกออกมาสองฝั่งฝั่งนี้คือไม่ได้เลยนะครับ จะวัดให้ดูเลยทั้งที่กระตุ้น เนี่ยครับ กระตุ้นทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ได้นะครับนี่ครับ อันนี้ได้แต่ลดค่าเห็นไหม เขายังลดค่าไปอันนี้ถือว่าทิ้งไปเลยนะครับนั่นครับอันนี้คือถือว่าทิ้งไปเลยเอาทีนี้มาดูตัวที่มันใช้ได้นะครับ ช่างเอกซ่อมนู่นซ่อมนี่ก็ทิ้งไว้ นะครับน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าแล้วล่ะนะครับ เอามาดูว่าเขาเป็นยังไงนะครับมาดูนะดูตัวนี้ก่อนนะครับ 4.12 เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะเพื่อนครับมองเห็นเนาะ เห็นไหม อย่าแช่ไว้นิดนึงนะครับ นิ่งอยู่ได้นะเดี๋ยวก็ทิ้งนะเพื่อนเวลา เพื่อนจะทิ้งแบตให้ทำแบบนี้ก่อนนะ เห็นไหม 4.13 ก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ จะได้เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันโอเคจริงนะครับ ตัวนี้ ได้แต่ไม่ค่อยดี เนี่ยครับอันนี้น่าจะเสื่อมค่าอยู่นะครับเพื่อนครับ พักไปก่อนนะครับนี่ขนาดยังไม่ถึง แค่ชั่วโมงกว่านะแล้วก็ลดค่าแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้จาก 1.19 ช่างเอกจำได้เลยนะครับเหลือ 0.118 ถือว่าโอเคนะครับ มาดูเจ้าตัวนี้นะครับ 4.10 ถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยได้หลายก้อนอยู่นะเงินเนี่ย 4.00 ก็ถือว่าได้หลายก้อนอยู่ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ 2.57 อัพลืมไปก้อนนี้ไม่ได้ชาร์จชาร์จแต่ ก้อนใหญ่นะลืมชาร์จก้อนนี้แต่ก็ยังได้ค่าเท่าเดิมอยู่นะครับ เมื่อกี้เรากระตุ้นไป2จุดกว่านะก็ยังได้2จุดกว่าช่างเอกก็จะถือว่าตัวนี้ก็จะเก็บไว้เหมือนกันก่อนนะครับก็มีตัวนี้นะที่คัดออกไปอีก เป็นกรณีพิเศษนะลองทำตามด้วยนะเพื่อนครับเนี่ยถือว่ามัน สูตรที่ช่างเอกใช้มานานก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้นะครับลองทำตามดูที่สำคัญคือ อย่าจิ้มนานนะครับอย่าจิ้มนานจิ้มแบบว่า ปัดไปนะครับเพื่อนๆครับปัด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 ไปนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวช่างเอกก็จะได้จากเจ้าตัวนี้อีกเยอะเลยแล้วครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือจะเอามาแพ็คใหม่นะครับเพื่อนจะสังเกตว่าเซลล์นี้ เนี่ยเซลล์พวกนี้หรือว่ามันจะมีอยู่ในนี้แหละครับ นะครับ ก็อาจจะได้เป็นแบบนี้นะครับเราสามารถเอาแบตพวกนี้นะครับไปใส่พวก ไฟพัดลมมือถือไฟฉายอุปกรณ์ที่ไม่ต้องการความละเอียดมากนะครับอย่างเพราะว่าอย่างตัวนี้มัน ขนาด 2,200 นะตัวนี้ ช่างเอกใช้LiitoKalaวัดดูก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1,300 1,400 ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนครับเพราะว่ามันเป็นแบตแท้ไง 1,300 1,400 แต่มันแท้ไงอันนี้ 2,200 นะ และแอมมันเหลือแค่ 1,300 1,400 ถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนครับดีกว่าเพื่อนไปซื้อไอ้ก้อน ไอ้อะไรไอ้ 9,000 กว่าอะไรนะ ที่เขียนในเน็ตชื่อดังก็นะพวก 9,000 กว่าหมื่นกว่าอะไรก็ไม่รู้นะอย่างเงี้ยนะ200 300มิลลิแอมเองนะตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ